สวัสดีเจ้าค่ะชีวิตดีดี Kannika TV ก็มีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมนะเจ้าค่ะ โอไฮโอโกไซมาสึสวัสดียามเช้าค่ะ Good morning thank you so much my friend ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่มาติดตามรับชมผลงานกานิกา กานิกาก็ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆนะ แต่ไม่มีเวลาที่จะไปคอมเมนต์ในทุกๆคนของเพื่อนๆนะคะกราบขอโทษนะ แต่ก็จะกดหัวใจให้กดจนหัวใจหมดเลย ก็เหลือแต่กดติดตามสีเหลือง วันนี้ก็ จะมา เทงกะนะคะก็คือจะมาเด็ดลูกหรือตัดลูกก็ได้ใช้กรรไกรเพราะว่าแอปเปิลอ่ะมันเป็นโรคสารพัดโรคเลยนะคะ แล้วก็ เราก็จะมาเด็ดโรคสารพัดโรคทิ้งแล้วก็หนอนมันก็กินเป็นหลายโรคเลยค่ะแอปเปิลมันก็เป็นโรคเหมือนคนนี่แหละเช่นเป็นเบาหวานเป็นมะเร็ง พันธุ์นี้ชื่อว่าพันธุ์ Shinano Gold นะคะพันธุ์สีเหลือง ที่ออกสีทองนะคะ แล้วมันก็โดนหนอนโดนอะไรกินแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นโรคต่างๆ หลายชนิดนะคะ ภาษาญี่ปุ่นก็พอทราบอยู่ว่าเป็นโรคชื่ออะไรแต่อยากทราบภาษาไทย ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกช่วยตอบนะคะนั่นแบบนั้นเลย ภาษาญี่ปุ่นทราบค่ะว่าเป็นโรคอะไรแล้วกันก็จะขึ้น ไปทำข้างบนลงมาข้างล่างข้างล่างทำ ขึ้นไปข้างบนก็ได้มันอยู่ที่เรานี่แหละค่ะ ตอนนี้ก็เอาไปเป็นผลไม้แปรรูปได้ เพราะว่า เขาว่า เริ่มจะเป็น ผู้ใหญ่แล้วก็คือเป็นผู้ใหญ่ก็คือเป็นผู้ใหญ่เนี่ยแหละนะแล้วก็จะเริ่มแก่ก็คือเริ่มใกล้เก็บผลแล้ว พันธุ์นี้ชื่อว่าพันธุ์ Shinano Gold ลูกเขาก็จะเป็นสีเหลืองทั้งลูกนะคะ ไม่เปลี่ยนสีผิว เพราะว่า บางกิ่งบางช่อที่เขาเป็นสีเขียวก็เพราะว่าเขาก็ยังไม่ค่อยได้รับแสงแดดเดี๋ยวเขาก็จะเหลืองไปตามธรรมชาติ พันธุ์นี้ไม่ต้องกลับลูกแล้วก็ไม่ต้องลิสใบนะคะ เพราะว่าเขาเป็นสีเหลืองธรรมชาติอยู่แล้ว เดี๋ยวขึ้นไปจัดการข้างบนก่อนนะ ตอนนี้เขาเริ่มโตมากแล้วถ้าเราทำจากข้างบนลงมาข้างล่าง เวลาเราทิ้งลูก เราต้องทิ้งตรงที่มันไม่มีลูกแอปเปิลเพราะมันไปชนกันเดี๋ยวมัน กระทบกันแล้วมันก็จะช้ำนะคะ เป็นดาบอกกุอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้ก็ทานได้แต่ยังไม่ค่อยอร่อยมากนะคะ เอา เราฝานอันที่ดีๆ ทานอะไรเงี้ยได้ หรือไปปั่นเป็นน้ำจู๊จูสึก็คือน้ำปั่นผลไม้นั่นเอง หรือไปทำสลัดนะคะ แต่อันเนี้ยเอาไปแปรรูปเป็นแยมได้นะคะ เพราะว่าเขามีรสชาติแล้ว แล้วก็เป็นแบบนี้เลยค่ะลูก เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้แล้วก็หนอนกินอีก เป็นหลายโรค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ พันธุ์นี้ชื่อว่าพันธุ์ Shinano Gold rudo อันนี้เราก็เอาทิ้งไปบดเป็นปุ๋ยไปในสวนนะคะแล้วหรือไม่ก็เอาไปใส่ในเขาจะมีหลุมขุดเป็นหลุมขยะของแอปเปิลนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย